ครอบครัวคือจุดเล็ก ๆ ของชุมชน สังคม ประเทศชาติ เมื่อครอบครัวอบอุ่น ชุมชนก็มั่นคง เมื่อชุมชนมั่นคง ประเทศชาติ สังคมก็สงบสุข สมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุข ให้ความสำคัญเรื่องนี้ ใครมีปัญหาครอบครัวไม่ว่าเรื่องกฎหมาย เรื่องทุนการศึกษา ทั้งผู้ยากไร้ ด้อยโอกาส ติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่สมาคม โทร 085-539-5979 หรือ Facebook ของสมาคม เราพร้อมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุขไปด้วยกัน
กับการกระทำความรุนแรงทางเพศ การเหยียดหยามผู้หญิง การที่ผู้หญิงไม่กล้าลุกขึ้นมาต่อสู้ มันเป็นประเด็นปัญหาที่ถูกซ่อนไว้ในพรม ซึ่งถ้าใครมีเส้นมีสายมันก็จบ ถ้าใครมีสตังค์มันก็จบ ไม่รู้จบด้วยระบบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับ ประเทศไทย นะคะ ก็จะมี ปัญหาประเด็นพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็สิ่งที่มองเห็นในสังคมเนี่ย ที่มักจะเปรียบเทียบกันว่าเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งอ่ะ มันเห็นนิดเดียว แต่ข้างล่างมันมหึมาเลยนะคะ ซึ่งประเด็น ของการมีปัญหาในเรื่องของ เพศ เรื่องของความรุนแรง เรื่องของการข่มขืน ซึ่งการข่มขืนไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องร่วมเพศอย่างเดียว แม้กระทั่งความรุนแรงทางวาจา ทางการเหยียดหยาม ชาติพันธุ์นะคะ หรือเหยียดหยามคนอีสานอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง มันเป็นความรุนแรงที่ในฐานะที่เราทำงานให้สังคมเนี่ย เรารู้สึกไม่สบายใจ เจ็บปวด แล้วผู้หญิงเราก็ยอมรับวาทกรรมนั้นนะ คือ พอเขาด่าผู้ชายที่ทำเรื่องไม่ดี หน้าตัวเมีย เอาผ้าถุงผู้หญิงมานุ่งซะ มันเจ็บนะคะ แม้กระทั่งคำพวกนี้พวกระดับรัฐมนตรีผู้บริหารประเทศก็เคยพูด ซึ่งแม่แดงเรคคอร์ดไว้หมดอ่ะ เราเจ็บปวดในฐานะเป็นคนที่ทำงานด้านสตรี อยากเห็น ความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือความรู้สึกที่ว่า สงสาร ความเป็นแม่ที่ลูก ได้มี ส่วนที่ทำให้เป็นผลกระทบความรู้สึกที่รุนแรงมากๆ สงสารภรรยา จะอยู่ยังไง ถ้ามีทายาทด้วยกัน จะพูดยังไงกับสังคม หรือ จะอยู่ยังไงในสังคมแบบนี้นะคะ แล้วสงสารพ่อซึ่งสร้างชื่อเสียงเกียรติยศมาตลอด มันก็เลยกลายเป็นมาพัง เพราะว่าเรื่องกิเลสและตัณหานะคะ ซึ่งส่วนมากถ้าผู้ชายกระทำความผิดเนี่ย มักจะอ้างว่าพ่อเมา เพราะผู้หญิงแต่งตัวยั่ว เพราะผู้หญิงอยากออกไปเที่ยวเอง ผู้หญิงอยากใจง่ายไปกับเขาเอง แล้วก็เป็นโรคจิต สุดท้ายลงโรคจิต นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่แม่แดงคิดว่ามันอาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ ถ้าราหูออกหรือเข้าก็ไม่รู้ นะคะ ก็คือเป็นปีใหม่ที่เป็นเปิดศักราชของสังคมไทย ที่ทำให้ลูกผู้หญิงได้รับการน่าจะได้รับการดูแล มากขึ้นนะคะ โดย มีผู้หญิงที่กล้าน้องอายุแค่ 18 ออกมาเปิดตัว นะคะ ว่าถูกกระทำความรุนแรง นะคะ แม้ว่าจะเป็นสถานที่สาธารณะนะคะ แต่ต้องชื่นชมคุณแม่ชื่นชมครอบครัวที่บอกให้น้องเนี่ยแจ้งความนะคะ มันก็เลยเกิดกรณีนี้ขึ้นมา ท่านน้องไม่มีความกล้าหาญเราจะไม่เห็นข่าวพวกนี้อีกเลย แล้วบุคคลคนนี้ก็จะอยู่ในสังคมการเมืองที่เราบอกว่าอยู่ในพรรคที่ เป็นสถาบันการเมืองสถาบันหนึ่งนะคะ ซึ่ง ก็คงจะเจ็บปวดทั้งหมดอะทั้งพรรคการเมืองนะคะ ก็เป็นห่วงอยู่เป็นห่วงน้องเขา น้องที่ทำกรณีนี้นะคะ ถ้าเอ่ยชื่อไม่รู้ได้ป่ะนะคะ คุณปรินใช่ไหมคะ แม่แดงกลัวเหลือเกินว่าแกจะมีที่ยืนในสังคมไหมไม่อยากให้สังคมกระหน่ำซ้ำเติม กลัวจะฆ่าตัวตายซะด้วยซ้ำความรู้สึกนะความรู้สึกจริงๆเลย อยากให้สังคมมองว่าเพราะคุณปรินนะ จึงทำให้สังคมหันมามอง ประเด็นเรื่องผู้หญิงประเด็นเรื่องความรุนแรงประเด็นเรื่องครอบครัว แล้วก็หันมาสู่กฎหมายซึ่งอยู่ใน สภา ซึ่งวุฒิสภากำลังพิจารณาอยู่นะคะ มาตรการเนี่ยแม่แดงเคยคิดนะ แต่แม่แดงอาจจะคิดแบบ แรงไปนิดนึงอะ คนที่ทำความรุนแรงทางเพศเหตุมันเกิดที่ตรงนั้นอะ แม่แดงอยากให้เฉือนอวัยวะเพศด้วยซ้ำไป ไม่ต้องตายอะเฉือนทีละหน่อยทีละหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะซาดิสนะเป็นความรู้สึกแต่ว่ามันทำไม่ได้หรอกค่ะแค่ การโบยตีเราก็เปลี่ยนกฎหมายกันแล้วใช่ไหมคะทีนี้ก็มันจะมี เรื่องของเทคนิคการแพทย์ที่ว่าจะ ฉีด ฮอร์โมนอะไรให้สมรรถภาพทางเพศลดลง อวัยวะเพศฝ่อลงอะไรเงี้ยนะคะก็อยากจะให้ กฎหมายลงโทษรุนแรงถามว่าประหารชีวิตมันแก้ปัญหาได้ไหม มันอาจจะสะใจอ่ะที่ทำให้คนคนหนึ่งลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นที่รัก ของครอบครัวเนี่ยเลี้ยงดูมาอย่างดีถูกกระทำปูย่ำปูยีแค่ ไม่กี่เวลาแก่กี่นาที ให้ตายตกไปตามกันมันก็คงไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาสังคมได้ถ้าหากตราบใดที่เราไม่มาดูเรื่องกฎหมายให้มันมีความเหมาะสมและให้มีความขยาดกลัว นะคะให้มีความรู้สึกว่าถ้าจะทำความรุนแรงทางเพศขึ้นมาเนี่ยก็จะ คิดเยอะกว่านั้นนะคะอันนี้คือความรู้สึกจริงๆเลยจากใจเลยว่า ต้องขอบคุณน้องๆผู้หญิงอีก13คนที่กล้าออกมา นะคะน้องคนแรกอายุ18เนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วนะคะต้องถือว่า เป็น แนวหน้าของผู้หญิง ของกลุ่ม สตรีกลุ่มเยาวชนที่กล้าเผชิญความเป็นจริง ที่แสนจะเจ็บปวดนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกที่ถ้าถามว่ารู้สึกยังไง ทั้งดีใจที่อันนี้ปัญหานี้จะได้รับการดูแล ที่ เป็นรูปธรรมมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวบทกฎหมายถ้าถามว่าศีลธรรมคุณธรรมเนี่ย เราพยายามเน้นเราบอกว่าเราเป็นเมืองพุทธแต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาตรงนี้มาแก้ได้ไหมเพราะว่าภาพลักษณ์ของ ผู้ที่สืบต่อศาสนาบางทีก็ทำให้เรารู้สึกแบบเสียความรู้สึกกันเยอะนะคะไม่ว่าจะเสพยาไม่ว่าจะมั่วเพศไม่ว่าจะมีเงินเยอะแยะเก็บไว้พอมรณภาพไปก็จะเจอปัญหาพวกนี้ทำให้ เรารู้สึกแบบไม่ค่อยดีนะคะทีนี้ถ้าหากสังคมไทยเป็นสังคมที่ ครอบครัวอบอุ่นเลี้ยงดูกันด้วย ปลูกฝังต้นกล้าเล็กๆให้เป็นต้นกล้าที่มีคุณธรรมละอายชั่วกลัวบาป ดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงหรือต่ำอยู่ที่ทำตัวเองไม่มีใครที่จะบอกว่าคุณเป็นลูกคนรวยลูกคนมีชื่อเสียงคุณจะไม่ประพฤติ ในทางที่เป็นลบมันไม่มีใครการันตีคุณได้นอกจากสำนึก แล้วก็สิ่งที่ปลูกฝังมาต้นกล้าเล็กๆตั้งแต่เด็กๆนะคะเวลานี้เราจึงจะเห็นว่า เด็กมีความ ก้าวร้าวความ รุนแรง นะคะ สองมือแม่สร้างลูก ลูกก็มาทำลายแม่ไล่ฆ่าไล่ฟันแม่ไล่ตีแม่มัน สารพัดที่จะเอาความอ่อนแอของผู้หญิงมาเป็นข้อที่ทำให้เราด้อยนะคะทางการมีชีวิตอยู่ บอกว่าผู้หญิงเป็นเพศแม่แต่ผู้หญิงเป็นเพศแม่ที่ถูกกระทำย่ำยี นะคะมันไม่เหมือนกับเพศแม่ที่จะต้องเคารพบูชาหรือให้เกียรตินะคะอันนี้จากหัวใจแม่แดงเลยนะคะคือ ต้องขอบคุณมติชนที่มาให้ได้แสดงทัศนะเพราะว่าสังคมไทย คงจะลืมระเบียบรัฐไปแล้วนะคะถ้าถามก็คือ รู้สึกแบบนี้จริงๆนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณคุณปรินด้วยนะคะที่คุณทำมาตั้งนานแล้วตั้งแต่คุณอายุ25จนกระทั่งลูกคุณอายุ40เท่ากับ40เท่าไหร่กับปี20เท่ากับลูกคนโตของระเบียบรัฐนะคะ กี่ปีที่คุณทำมาต่อเนื่องแล้วสิ่งที่มันไม่ปรากฏออกมาเนี่ยมันมีอีกเท่าไหร่นะคะอันนี้เป็นประโยชน์ที่เราเอาวิกฤตเป็นประโยชน์กันแล้วกันนะคะอย่าไปกระหน่ำซ้ำเติมแล้วก็ ฝากคุณปรินด้วย มันไม่มีแค่วันนี้วันเดียววันข้างหน้ายังมีอยู่ไม่อยากให้คิดสั้นด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็ระบบของการวิ่งเต้นได้ข่าวว่ามีวิ่งเต้นมีทำโน่นทำนี่ ก็อย่าไปทำเลยค่ะ ปล่อยให้กฎแห่งกรรม มันทำงานของมันไปเถอะนะคะ ผู้รักษากฎหมายก็กรุณาเป็นกลางหน่อย นะคะ อย่าใช้ อำนาจหน้าที่ในส่วนที่ท่านรับผิดชอบอยู่ ทำให้ความ ยุติธรรมเกิดขึ้นไม่เต็ม 100% ค่ะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ